สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อังจะพามาทำ ก๋วยจั๊บญวนนะคะ ตัวนี้นะคะก๋วยจั๊บญวนเส้นสดรสเห็ดหอม ตัวนี้เลยเป็นมนุษย์ที่แบบว่า กินอะไรแบบเปล่าๆไม่ได้นะคะ ต้องมีเครื่องด้วยนะคะ เครื่องวันนี้ของเรานะคะ ก็จัดมาเป็น เห็ดเข็มทอง อันนี้เป็นเต้าหู้นะคะ อันนี้เต้าหู้ แครอท แล้วก็ ผักชีฝรั่งนะคะ ตอนนี้ผักชีฝรั่ง ตอนนี้อังก็ตั้งน้ำเดือดแล้ว น้ำนะคะใส่ไปประมาณ 500 ml นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรก จะตัดก่อน เดือดได้ที่แล้ว ก็จะใส่ ผงปรุง ผงซุปเห็ดหอมลงไปก่อน ใส่ลงไป ใส่อะไรนะ แครอทลงไปก่อน อันนี้แล้วแต่นะคะ ไม่มีขั้นตอนอะไรก็ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะนี่ใส่เส้นของเรานะคะ อันนี้เป็นเส้นสดนะ เก็บได้ในตู้เย็น2 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ข้างนอกอ่ะ ก็จะได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ อันนี้ก็จะเอาใส่ลงไป ตึงใส่ลงไปแล้วก็จับเวลาไป5 นาที นี่ก็จับเวลาไป5 นาที อันนี้อังก็จะใส่สุดท้ายนะคะ ใครไม่ชอบเผ็ดอย่าใส่หมดห่อนะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเผ็ดนะคะ ถ้าใส่หมดห่อ อังไม่ชอบเผ็ด อังก็จะใส่ไปนิดเดียว แล้วอันนี้ก็จะใส่ไปช่วงสุดท้ายนะคะ 2 ตัวนี้อังจะใส่ไปช่วงสุดท้าย อันนี้เหมือนกัน เต้าหู้เหมือนกันก็จะใส่ไปช่วงสุดท้ายนี้ก็จะต้มเส้นกับแครอทแล้วก็เห็ดเข็มทองก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะ ไปเรื่อยๆเลย นะคะ เราก็สามารถคนนะคะ คนระหว่างการทำได้เลย นะ ถ้าไม่คนมันอาจจะ ติดอะไรนะ อาจจะติดก้นหม้อได้ก็คนไป เราจะไปตอนนี้ผ่านไปแล้ว2 นาที ต้มไปเรื่อยๆเลยจ้า จนแบบ ครบ5 นาทีนะคะ ตอนช่วงเหลืออีก1 นาทียังก็จะใส่ โปรตีนเกษตรแล้วก็เห็ดหอมแล้วก็เป็นเต้าหู้ลงไปนะคะ เพื่อให้สุก นี่นะคะ สังเกตได้ว่าเส้นของเราเหนียวนุ่มมากนะคะ เหนียวมาก เนาะก็จะไม่ขาดง่ายนะคะ ดูดิ น่ากินมากเลย แล้วก็จะ คนไปนะคะ เพราะว่าคนทำไม เพราะว่าเดี๋ยวมันติดหม้อนะคะ ติดตูดนะคะ ติดตูดหม้อ ติดก้นหม้อ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ1นาทีนิดๆแล้วอังจะใส่ เดี๋ยวใส่ เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมอบแห้งนะคะ ที่มีอยู่ในตัวห่อก๋วยจั๊บแล้ว แล้วก็อันนี้ โปรตีนเกษตร ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่อังก็ทานได้หมดเลย <laughs> นะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มข้นๆเหนียวๆแล้ว เริ่มข้นๆเหนียวๆ แล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไป เต้าหู้นะ เต้าหู้ เต้าหู้สุดเต้าหู้อันนี้อังว่ามันเหมือนอะไรนะ หมูยอไหมนะคะ มันก็ออกจะเหมือนหมูยอ นะคะก็ใส่ลงไป โอ้น่ากินมากเลยค่ะทุกคน นะ แค่นี้เองนะคะ ประมาณไม่ถึง10นาทีเราก็จะได้ก๋วยจั๊บกินแล้ว ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดไฟก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่อันนี้สุดท้ายเลย แต่อังจะใส่นิดเดียวเพราะว่า เป็นคนไม่ชอบเผ็ด เป็นคนไม่ชอบกินเผ็ด นี่ใส่ไปแค่นี้ <laughs> เพราะว่ากลัวเผ็ดนะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเผ็ดก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะ สำหรับใครไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าใส่หมดเนี่ยจะเผ็ดมาก เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วย ดูสิน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน นะ เราก็เตรียมถ้วยแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถ้วยนะคะ ไว้นี่ จะกระเด็นไหมเนี่ย เฮ้ยดูดิคะ นี่ตอน <laughs> ไหม เครื่องเน้นๆมากเลย นี่นะคะ ก็จะได้ก๋วยจั๊บนี่อังก็จะโรยผักชีฝรั่ง ลงไปเพื่อเพิ่มแบบ ความน่ากิน นะ เดี๋ยวขอชิมก่อน มันก็จะออกแบบ ถ้าใครแบบ ชอบมีรสชาติแบบเปรี้ยวก็สามารถใส่น้ำส้มสายชูได้เลยนะ อังก็ชอบที่มีรสเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรสแบบกลมกล่อมกลมกล่อมแบบไม่หวานโดด ไม่เค็มโดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครชอบรสเข้มข้นขึ้นนะคะ ก็สามารถปรุงได้เลย นะ เดี๋ยวเราจะ ดำเนินการให้เสร็จสิ้น ดูสิคะทุกคนค่ะ เส้นนะคะ อันนี้สุกแล้วนะ เนี่ยเส้นเหนียวนุ่มมาก สุกแล้วนะจ๊ะ อันนี้สุกแล้ว นะ เดี๋ยวเราจะ ขอตัว ไปใส่น้ำส้มสายชูนิดนึง เพราะเราชอบมีให้มันมีความเปรี้ยว หรือใครจะใส่มะนาวบีบมะนาวใส่ลงไปได้ เลยนะคะ ก็เข้ากันดีเหมือนกันเลย นะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะสำหรับใครที่สนใจ ก๋วยจั๊บญวนเส้นสดรสเห็ดหอมนะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ อร่อยมาก อิ่มมาก คือได้ถ้วยใหญ่มาก คุ้มค่าสุดๆค่ะ